สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับกินเที่ยวกับแจ๊คนะครับ วันนี้มากันที่ร้านยำปากเจ่อพัทยาอำเภอบางละมุงนะครับ จังหวัดชลบุรี วันนี้ผมจะพามากินกับเซตกับข้าวของเขานะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ จะได้อาหารเต็มโต๊ะแบบนี้เลยครับนี่ครับเป็นข้าวผัดครับข้าวผัดทะเล เนื้อแน่นๆครับ แล้วก็ กลิ่นหอมกระทะมากนะครับ ส่วนตัวผมผมชอบมากเลยนะข้าวผัดผมให้ข้าวผัดแบบ เป็นที่หนึ่งของร้านนี้เลย ส่วนส้มตำทอดอันนี้ดีครับ แต่แนะนำว่า อยากให้เขาเพิ่มน้ำราดเยอะกว่านี้หน่อยครับส่วนส้มตำมาเยอะมากครับส้มตำทอดแต่ว่าน้ำราดมันน้อยไปหน่อยครับ แต่รสชาติโอเคครับ นี่ครับปลาทอดครับ ปลากระพงทอดครับดูครับ กระเทียมหัวใหญ่ ๆ แบบนี้เลยแล้วใช้น้ำจิ้มสูตรของทางร้านครับ อร่อยครับ น้ำจิ้ม ถ้าเข้มข้นอีกนิดหนึ่งจะดีมากเลยครับ ส่วนต้มยำนี่ครับมาร้อนๆครับ สดคล่องคอมากครับ เป็นต้มยำทะเลครับหม้อใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ เนื้อเยอะนี่ <laughs> โอ้โห มันร้อนครับ จนผมต้องสะดุ้งเลยคิดดูครับผมอันนี้ผมไม่ตัดเลยนะ เอาแบบเรียวๆเลยนะ ถ้าเกิดเป็นเสียงในคลิปจริง ๆ ที่ผมไม่พากย์นะ จะยิ่งกว่านี้อีกนี่ครับเป็นตำเส้นเล็กครับ ตำเส้นเล็กหรือยำเส้นเล็กเนี่ยครับ อร่อยครับ เข้มข้นมากนะครับ แต่ว่าต้องรีบเพื่อนๆต้องรีบกินนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเส้นมันจะอืดครับ ต่อไปเป็นยำแซลมอนครับ อร่อยมากครับทั้งหมดนี่ ขาดไปสองอย่างครับเฉาก๊วยสองถ้วย